วันนี้ตำรวจได้เห็นภาพเลยครับก็คงจะสั่งปรับปรุงคุณภาพอาหารตำรวจที่ดูแลงานเอเปก หลังจากเกิดดราม่าในโซเชียลมีเดีย คุณมายก็เลยโชว์กระสุนยางครับเอ่ยด้วยใบหน้าเศร้าๆบอกว่าราษฎรที่มาชุมนุมเดินขบวนกันเนี่ยตอนนี้บาดเจ็บห้าราย แล้วขอผู้นำเอเปกเนี่ยได้ส่งตัวแทนมาดูแลผู้ชุมนุมหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เห็นภาพของการนั่งรับประทานอาหารของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปดูแลความปลอดภัยที่ไปอารักขาผู้นำที่ไปปฏิบัติงานต่างๆในการประชุมเอเปกนะครับ เราลองเปรียบเทียบอยู่อย่างนี้ว่าผู้นำแต่ละประเทศรวมถึงคณะรัฐมนตรีและผู้นำของไทยเนี่ยทานอาหารอย่างหรู รวบรวมมาจากทุกสาทิศครับที่จะเป็นของอร่อยของดี นำมาแจกแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนั่นคือภาพที่ดูแล้ว เป็นภาพลักษณ์ที่ฉายออกไปต่างประเทศซึ่งถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่า แน่นอนนะครับความเป็นคนความเป็นมนุษย์เนี่ย มันอย่าให้มีชนชั้นเกิดขึ้นเลยแต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นและเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดคือคนทำงานจริงๆข้าราชการชั้นผู้น้อย นะครับ ต้องนั่งรับประทานอาหารกันอยู่แบบอิเละเคขะอยู่กับพื้นกันเลยครับล้อมวงทานอาหารทานข้าวกล่อง นะครับ แล้วก็ ทานเสร็จก็ต้องไปทำงาน คนไปเห็นภาพก็รู้สึกว่า ถ้าอยู่บ้านกินอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วครับถ้าไปทำงานของตัวเองงานส่วนตัวกินอย่างนี้ก็ถือว่าอิ่มและอร่อยแล้วดีกว่าหลายคนที่ยังลำบากอยู่ แต่ภาพในงานเดียวกันหน้าฉากทานอย่างหรูหลังฉากคนทำงานต้องมานั่งทานกับพื้นและอาหารก็ไม่รู้จะอิ่มไหมจะพอไหมจะอร่อยไหม นี่ยังไม่นับนะฮะว่า เบิกค่าข้าวกล่องกัน กล่องหนึ่งกี่บาทมีการโกงค่าข้าวกล่องกันอีกไหมนี่ผมพูดเปิดไว้เฉยๆนะครับยังไม่ได้กล่าวหาในเรื่องนี้ นะแต่ว่าไอ้กรณีข้าวกล่องเบิกแพงเบิกเกิน หาส่วนต่างมันเคยมีครับแต่เรื่องนี้หวังว่าคงไม่เกิดเอาไว้ให้คุณผู้ชมฉุกคิดเฉยๆวันนี้ตำรวจได้เห็นภาพเลยครับก็คงจะสั่งปรับปรุงคุณภาพอาหารตำรวจที่ดูแลงานเอเปกครับหลังจากเกิดดราม่าในโซเชียลมีเดียตามที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ ดูหน้าตาอาหาร มันจะดีขึ้นสักเท่าไหร่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่กองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยและการจราจรการประชุมเอเปก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยข่าวนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับผู้สื่อข่าวรายงานกรณีสื่อสังคมออนไลน์ได้วิพากษ์วิจารณ์ตำรวจชุดปฏิบัติหน้าที่อารักขา บุคคลสำคัญที่มาปฏิบัติภารกิจรักษาความปลอดภัยในการประชุมเขตเศรษฐกิจเอเปกนะครับ นั่งรับประทานอาหารเข้ากล่องกันกับพื้นนะครับในแง่มุมต่างๆสื่อถึงภาพลบเรื่องของสวัสดิการตำรวจ นะครับ นี่คือภาพหน้าตาอาหารนะครับโอ้โหกล่องนี้ นะลูกชิ้นกับผัดไก่ผัดขิงเนี่ยนะนี่คือภาพนะครับนั่งรับประทานอาหารกับพื้นนี่อารักขาผู้นำความอารักขาผู้นำดูแลความปลอดภัยในงานแล้วในขณะเดียวกันก็มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ คืออย่างน้อยก็เป็นชั้นหัวหน้าแหละครับเดินมาทักทายกันไปเออเป็นยังไงบ้าง นะหรืออาจจะเป็นเพื่อนนะครับดูแล้วน่าจะเป็นผู้ใหญ่เดินมาทักทายกัน ถ้าทานธรรมดาไม่มีปัญหาครับภาพนี้ใครๆก็เคยทานผมหรือคุณผู้ชมทางบ้านก็เคยทานครับแต่พอดีภาพมันตัดปรากฏให้เห็นเปรียบเทียบกันไง ไอ้ข้างหน้าฉากโอ้โหกินกันซะแบบอิ่มหมีพลีมันอาหารแต่ละ ภูมิภาคของประเทศไทยถูกส่งมาแต่ คนทำงานจริงๆเนี่ยทานข้าวกันแบบ นะให้พออิ่มครับให้พออิ่ม นะ ก็ปรากฏมีรายงานภายหลังประเด็นอย่างนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีเดียทางกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยและการจราจรการประชุม เอเปก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เข้าไปตรวจสอบดังกล่าวแล้วนะครับเรื่องดังกล่าวแล้วพร้อมกับเปิดรับคำแนะนำเรื่องของอาหาร ของตำรวจในภารกิจ เอเปก โดยได้ประสานกับกองอำนวยการร่วมทุกฝ่ายเพื่อรับฟังและปรับปรุงคุณภาพอาหารได้ดีขึ้นนะฮะกล่องนี้เขายังชั่วไอ้กล่องเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ เนี่ยไอ้แบบนี้ไม่ไหวนะโอ้ข้าวเยอะข้าวเยอะนะฮะสารอาหารไม่พอนะกล่องนี้ ลูกชิ้นผัดเนี่ยเป็นไปได้ไงอันนี้เนี่ยกล่องนี้ยิ่งแย่ไปเลยนะครับ ลูกชิ้นแดงนะลูกชิ้นนี้มีมีมีสารหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับล่าสุดเพจพระจันทร์ลายกระต่าย ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของตำรวจเนี่ย โดยเฉพาะให้กับตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับได้เผยแพร่ภาพข้าวกล่องของตำรวจต่างๆผ่านการปรับปรุงแล้ว นะทั้งด้านคุณภาพปริมาณตามเสียงเรียกร้องนะครับเพราะว่าของเดิมมันไม่ไหวจริงๆนะมีแค่ไข่ดาวมีแค่ผัก นะครับของใหม่ก็คงจะเพิ่มปลาเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ นะ อ่ะ ก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับอะไรไม่ดีก็ต้องบอกกันไป แล้วกล่องนึงเนี่ยอาหารแค่นั้นไม่รู้กี่บาท นะใครมีงบประมาณเบิกค่าใช้จ่ายในการนำอาหารมาแจกจ่ายพี่น้องตำรวจชั้นผู้น้อยช่วยบอกหน่อยกล่องละเท่าไหร่นะครับถ้ามันแพงไป นะเราจะได้ช่วยกัน <laughs> ขยี้นะบทขยี้คนเบิกงบไปอีกนะครับเอามาต่อกันนะครับคุณผู้ชมครับ ข่าวของกลุ่มเคลื่อนไหวการชุมนุม นำโดยน้องมายวันนี้ผ่านไปหลายปีแล้วก็เรียกคุณมายได้แล้วนะครับ เอ่อนำกลุ่มผู้ชุมนุมไปเดินทางไปที่เอเปกและปรากฏว่า มีคนถูกกระสุนยางยิง อย่างที่ตำรวจบอกไปตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็มีอีก การใช้กระสุนยาง คุณมายก็เลยโชว์กระสุนยางครับ เอ่ยด้วยใบหน้าเศร้าๆบอกว่าราษฎรที่มา ชุมนุมเดินขบวนกันเนี่ยตอนนี้บาดเจ็บห้ารายแล้วขอผู้นำเอเปกเนี่ยได้ส่งตัวแทนมาดูแลผู้ชุมนุมหน่อยนะครับเพราะว่าไอการเดินทางไปเนี่ยมันดูขัดสนดูลำบากเหลือเกิน นะครับ นี่คือการโชว์หลักฐานว่ามีการใช้กระสุนยางเกิดขึ้นนะครับสิบแปดพฤศจิกายนวันนี้ที่ลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้า กลุ่มราษฎรและเครือข่ายในนามของราษฎรหยุดเอเปกสองพันยี่สิบสองครับ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศช่วงสายๆวันนี้บอกนายจำนงหนูพันธ์ประธานขบวนประกาศให้ผู้ชุมนุมหยุดขว้างปาขวดน้ำใส่เจ้าหน้าที่ได้แล้ว นะครับต่อมาเนี่ยนางสาว ภัสราวดีธนกิจวิบูลย์ผลหรือคุณมายหนึ่งในแกนนำราษฎรหยุดเอเปกสองพันยี่สิบสองเนี่ยก็ถือกระสุนยางออกมาครับแล้วก็มาโชว์ตอนที่แถลงข่าวนะครับด้วย ใบหน้าที่เคร่งเครียดจริงจัง นะพูดด้วยหลากหลายอารมณ์ครับใบหน้าเธอก็มีหลากหลายอารมณ์ นะพูด ข่าวรายงานบอกทั้งน้ำตาเลยนะครับบอกว่านี่คือหลักฐานที่ตำรวจทำกับประชาชนมือเปล่านะ ตำรวจหาเรื่องยิงกระสุนยางใส่พวกเราทั้งๆที่เราก็ไม่มีอาวุธพวกเราไม่ได้ทำร้ายนะครับ ไม่ได้ทำร้ายพวกเขา พวกเขาบอกจะเปิดทางให้พวกเราเพื่อเดินไปยื่นหนังสือ นะไปยื่นข้อเสนอแต่สิ่งที่เกิดขึ้น ภายใต้การทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะไม่มีกระดูกสันหลัง และเลือกจะใช้ความรุนแรงกับประชาชน มีผู้ชุมนุมที่บาดเจ็บจากกระสุนยางทั้งหมดห้าคน นะครับ ผู้ชุมนุมบาดเจ็บจากกระสุนยางทั้งหมดห้าคนครับ นะและคนที่โดนจับไปอีกจำนวนนับไม่ถ้วนเราขอประณามการทำงานของตำรวจและขอประณามการทำงาน ที่อยู่ใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำร้ายพวกเรามาตลอดและเราขอส่งสารไปถึงผู้นำทั้งหลายที่ประชุมอยู่ที่นี่นะครับว่านี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำกับพวกเรา เราจึงไม่ให้การยอมรับเราจึงออกมาต่อต้านให้ผู้นำแต่ละประเทศส่งตัวแทนมาสังเกตการว่าเราถูกกระทำอย่างไรบ้าง นะครับ ส่วนในแต่ละมุมอื่นๆ ที่หลายคนมองเห็นนี่ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่มุมมองเพราะนี่คือการต่อสู้ใน แรงจูงใจทางการเมืองแต่ละคนเชื่อไม่เหมือนกัน นะครับจะเอาชนะค้าคานกันไปก็ลำบากเพียงแต่ว่าถ้าทุกคนมองด้วยภาพความเป็นจริงเนี่ยก็จะเห็นว่าอะไรที่เกินเหตุอะไรที่ไม่เกินเหตุ นะครับแล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าปล่อยผ่านไป จนให้เขายื่นหนังสือยื่นข้อเสนอกลับบ้านได้เนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหานะครับก็หาจุดรับหาจุดยื่นข้อเสนอกัน ให้ให้มันให้มันอยู่ห่างจากจากงานหน่อยก็ได้ไหม นะครับจัดเอาไว้ให้ได้ไหม แต่ว่าไม่ได้มีการพูดคุยหรือการปฏิบัติการในการแก้ปัญหาให้ราบรื่นนะครับ ก็จะ ให้ผู้นำอยู่กันที่จุดสำคัญสำคัญอย่างเดียว ผู้ชุมนุมก็ตั้งใจจะไปหาผู้นำอยู่แล้ว มันมีวิธีหลากหลายที่จัดการได้ที่บริหารได้แต่ว่า ก็แข็งขืนที่จะไม่ทำนะไม่ฟังเสียงของคนที่ออกมาเรียกร้องนะครับแล้วก็สุดท้ายบาดเจ็บจริงๆตำรวจก็ลำบากผู้ชุมนุมก็ลำบากวันนี้ก็ฝนตกแดดออกสับสนกันไปมาแล้วสองวันนะครับก็คงจะต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยทั้งสองฝ่ายนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์